สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ช่วงนี้ไปร่วมกันสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆในสถานพินิจนะครับ ไปสร้างวิชาชีพกล้วยน้ำว้าฉาบนะครับ หลังจากพ้นโทษออกมาก็จะมีวิชาชีพนี้ไปทำมาหากินได้ด้วยนะครับ คุณนิตยาแสงสีนะครับผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดตรังนะครับ พร้อมด้วยคุณอัชราวุฒิศักดิ์ประธานคณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ร่วมโครงการฝึกวิชาชีพ กล้วยน้ำว้าฉาบให้กับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กจังหวัดตรังนะครับจำนวน 15 คนด้วยกันมาฝึกวิชาชีพ กล้วยน้ำว้าฉาบครับ
ประธานคณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนกล่าวว่า สถานพินิจมีภารกิจในการบำบัดเด็กและเยาวชน ขณะที่คณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชน มีบทบาทให้ความช่วยเหลือ อนุเคราะห์และช่วยแก้ไขฟื้นฟูพฤติกรรมเด็กและเยาวชนให้ดีขึ้นค่ะ จึงเป็นที่มาของการจัดโครงการฝึกวิชาชีพทำกล้วยฉาบ ซึ่งเป็นวิชาชีพที่สามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพได้อย่างง่าย เพราะลงทุนไม่สูง จึงมีประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนในสถานพินิจเพื่อไม่ให้กลับไปกระทำผิดอีกค่ะ ไปฟังเสียงคุณอัชรากันค่ะ
เนื่องจากว่าในสถานพินิจเนี่ย สถานพินิจเขาปลูกกล้วยให้เด็กได้ปลูกกล้วยไว้ แล้วก็มีผลิตผลค่อนข้างเยอะ ส่วนทีนี้ถ้าจะเอามาทำแต่ของหวานอย่างเดียวมันก็ไม่พอไม่หมด ก็เลยมีความคิดว่าเราจะมาสร้างอาชีพให้เด็ก แล้วก็สามารถเด็กสามารถไปต่อยอดได้ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้เลย ก็คือเชิญวิทยากรมา ซึ่งท่านชอบทำเกี่ยวกับ กล้วยฉาบ แล้วก็ออกมาสวย เราก็เชิญท่านมาช่วยสอนให้เด็กๆ
ในสถานพินิจจังหวัดตรังนะครับมีการปลูกกล้วยน้ำว้าไว้เป็นจำนวนมากนะครับเดิมทีจะนำแต่ผลสุกมารับประทาน หรือก็ทำเป็นเมนูอาหารหวานนะครับเช่นกล้วยบวชชี เด็กๆและเยาวชนได้รับประทานกันเท่านั้นนะครับจึงได้ต่อยอดเพื่อนำมาเป็นกล้วยน้ำว้าฉาบ มีการแปรรูปเพื่อที่จะนำส่งขายได้ด้วยนะครับในอนาคตก็จะสามารถพัฒนานำไปวางขายช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเด็กๆและเยาวชนในสถานพินิจครับ